มาครับผมมาได้จับนาตาย่ามานี่3-4 วันแล้วมาจับนาตาย่ากันต่อนะผมไปติดใจแมวเป้าแมวพวงไปเช่นแล้วกับฟิล มายังอยู่เม็ดเขียวคือเก่าโอ้ยตายฮานะต้องฝ้าวปั้นต้องฝ้าวปั้นต้องฝ้าวปั้นหาดาวนะครับพี่น้องสวัสดีน้องเอ็มครับผมสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาโอวี
ผมไม้น้องเอ็มสวัสดีครับ
เตรียมตัวให้พร้อม
ได้ยังกินแรงวันนี้ได้อะไรวะ
5 วินาที
วันได้อะไรวะวันได้ต้มจืดสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับ
ไปด้วยกัน
สวัสดีครับผมเอาวันลืมใส่สร้อยเหรอ เอาวันนี้ลืมใส่สร้อย วันนี้ลืมใส่สร้อยเฉยเลย สู้ๆค่ะผู้แพ้หนึ่ง
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วใจคง ต้องไป สวัสดีครับสวัสดีคุณทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงเอ็มเกมมิ่งนะนาตะเขอุบลราชธานี เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังมารำค่ำๆก่อนค่ำๆก่อน4 ทุ่มก่อน เหมือนเดิมครับลง2 ครั้งนะวันนี้ แบ๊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  แบ๊ แบ๊
ดูบัฟแดง
แบ๊ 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 อุ้ยขอบคุณแบ๊แบ๊นะฮะ แบ๊ แบ๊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  แบ๊แบ๊แบ๊ thank you ปิดเป้าหมายแล้วแบ๊แบ๊ สงครามแบ๊แบ๊
สวัสดีค่ะ ลุง
สวัสดีค่ะผู้ปิยพรสวัสดีครับ ปิยพร สวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะ ราชากาลี กาลีเล่นดีดีกลางคืนอ่ะ กาลีเล่นดีนะปิยา กาลีเล่นดีมากกาลีเล่นดีมาก จุ๋ม <laughs> Thank you ขอบคุณโดนัทนะฮะขอบคุณครับ ขอบคุณโดนัทนะฮะ Thank you ตัวอะไรวะเนี่ยทำไมถือร่มวะ แอทิดอ๋อแอทิดถือร่ม แอทิดหรือบัตเตอร์ไฟวะเนี่ย ปกติเจเล่นบัตเตอร์ไฟ ขมไม้ขมไม้ขมไม้ขมปี อุ้ยอุ้ยเธอ ทิ้งกันลงเถอะเนี่ย ผมปีสอง เธอมารับกระสุนฉันทำไมกลับมาทำไมไม่อายมันนา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โคตรโห ขมไม้ขมไม้ขมไม้ขมอี ขมไม้ขมไม้ขมอี ขมอี อี อ
สวัสดีค่ะ
ี
ลุง
สวัสดีค่ะคุณรัชชนสวัสดีค่ะ ผมอีเห็นไหมเมื่อกี้ผมปีเปล่าเห็นผมปีเปล่าคุณรัชชน <laughs> ขมปีขมปีเฮ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณมาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จอยด้วยนะคะวันนี้
ได้ค่ะแอร์กาลีเอ้ยไม่ใช่ปิยพรกาลี
เข้มปี
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะปิยาเอ้ยกีฬาไอกีฬา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หอมปีเค็มปีเอาใหม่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 ผิดพลาดผิดพลาดฟีนิกซ์แรงมาก โดนลูกรักตัวเองล้วงแล้ว เอาใหม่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  ลูกเสือเรามาจับมือขวาเรามาจับมือซ้าย ลูกเสือลูกเสือสามัญไม่ได้ลืมใส่สร้อยวันนี้ ลืมใส่สร้อยวันนี้ มาแล้วค่ะเกาเงา
ชนะกี่รอบแล้ววันนี้
เกมแรกนี่เพิ่งเล่นเนี่ยนี่กี่ทุ่มสองทุ่มครึ่งเกมแรกวันนี้ขึ้นสองทุ่มยี่สิบ เกมแรกเกมแรกเกมแรกวันเกมแรกจ้ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผิดพลาดไปตัวหนึ่งละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ขมแห้งมาครับผมให้ ขมแล้วสองตัวแล้วทะลุสองอ่ะขมไม้ขมไม้
super creep กำลังถูกส่งออก
หนูมาทัน
ขมไม้ไม่ขมปี โอ้ย หนูมาทานเกมแรกครับเกมแรกเกือบแล้วมาหัน ทำไมไม่เสียฟีดิกอะขมอีแน่นอนเลย ขมไม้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 ขมปีสอง ขมปีไม้ขมไม้ขมปีสอง ขมไม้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 ขมปี ขมไม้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 ขมปี จ่าย skill กับหลังฮะโอเค
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จ่าย skill กับหลังฮะ จ่าย skill กับหลังจ่าย skill กับหลัง ขมไม้ขมไม้ สวัสดีค่ะน้องมด ป้อมล่างป้อมล่างป้อมล่าง ผมปี สวัสดีครับเบส
ไฟก็ดับ
ไฟไม่ดับ
สวัสดีค่ะอ้าย
สวัสดีค่ะดังเมสวัสดีค่ะอายสวัสดีค่ะดังมือราชาดัตยา ปิยพรราชากะลี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บูเป้ราชาชีซาน วิพัฒน์สวัสดีค่ะ เฮ้ย สวัสดีครับวิพัฒน์สวัสดีครับ ฝากเราไม่ต้องฝากส่งใจส้มหน่อยนะครับยังไม่ปักของขวัญเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บูเป้คลองไปหมดแล้ว ส่งใจส้มรอนะครับ วันนี้ขึ้น2รอบนะครับ
ฝนตกบ่อ้ายทางพู้น
ฝนไม่ตกทางนี้ถามถึงคนทางนั้นมันตกหรือยังน้องเม ไม่ตกเลยจ้าเม ไม่ตกเลยนะ สบายดีครับสบายดี เลยขอไม้ขอไม้ขอไม้ ขอไม้ขอไม้ แน่ไม่น่าจะคมตี โอ้ยนึกว่าจะเดินนามาอีก
ถอย
ชื่อเพลงอะไรครับ ชื่อเพลงฝนไม่ตกทางนี้ค่ะแพรว่า นี่จะฟังเพลงผู้ชายขายน้ำหรอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะฟังเพลงผู้ชายขายน้ำไหม
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตาม
Thank you ขอบคุณติดตามใหม่นะครับนี่คือเสียงคนติดตามนะครับเวลาคนกดติดตามก็จะดังพูดพูดนะครับผม <laughs> พูด พูด
กำลังไปช่วย
Thank you
An ally has been defeated.
ขอไม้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 
ทานที่ตกเกิดนี้อ้าย
Enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลุงร้องทุกวันผู้ชายขายน้ำ หายไปหลายวันไม่สบายเมื่อคืนก็มาอยู่พัตเตอร์ เมื่อคืนเล่นสร้างห้อง10 10 4 4 8 8เมื่อคืนเสียงเพลงโดโด้ชื่อเพลงอะไร เอิ้นน้องไส้มหนึ่ง เอิ้นน้องไส้มหนึ่ง ของค่ายพี่จอนนี่ จอนนี่มิวสิกจอนนี่มือปราบ เพลงบ้านอ้ายนี่แหละอุบล ก็เลยเอามาใส่ ผมปีไหมครับผมครับ ฟังแล้วชอบขอบคุณครับ ตั้งแต่อ้ายยังของมาเปลี่ยนอยู่ฟังอยู่คู่มืออยู่นี่ <laughs> เอิ้นน้องใจวอนวอนยังเป็น หอมปีโอ้ยรอดจังไหนวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รอดได้จังไหนวะเมื่อกี้มันบ่น่าจะรอดนะ ติดหูเลยครับขมปีนี่ขมอีหลีเลยขมคักขมแน่
ถูกส่งออก
ผมก็ลาบก็ต้มก็น่าตะขีลุงเอ็มละขมไม้ขมปีสองขมปี สามขมปีขมปู ขมปี เอายามก็ไปเอาเนี่ยขมปีสาม ยางก็ไปได้ว่ากัน <laughs> ยางก็ไปอยู่ซื่อๆแถวเรื่องนี่
An ally has been defeated.
ขอไปดันรหัสรองก่อนป๊าดขนาดรหัสรองยังอยู่ แรงอันนี้รหัสลักที่ดูแรงอันใด พัตเตอร์ ลังแค่ลนอีกแล้วบอลังแค่ไหลครับช่วงนี้ลังแค่มันเฮีย ยัดโบกยัดโบกกวดลันวัดกวดลันวัดแป๊บ กวดลันวัดแป๊บเจ้ากลางให้เด้อคาเฟ่ คาเฟ่เจ้ากลางให้เด้อเจ้ากลางให้เด้ออุบลคือฮ้อนแถวว่ามื้อนี้ เปิดแอร์บ่เย็นนะคือเปิดมานี่30นาทีต้องเปิดอยู่ไม่2 ชั่วโมงมันจะเย็น
ไปช่วย
ผมไม้ผมไม้ ผมไม้
Has been destroyed.
ผมไม้ ผมไม้ ผมไม้สวย ผมไม้ผมไม้ ผมไม้ผมไม้ผมปี ผมไม้ แม่เป่าแห้งโพดเว้ยแม่เป่าแห้งโพด แม่เป่าแห้งโพดแม่เป่าแห้งโพด พูดอ่ะ แม่เป่าแห้งโพดแม่เป่าแห้งโพด แม่เป่าแห้งโพดพี่น้องจะออกมันเอ็นโซมันดูเลือดแห้งอยู่บ่แห้งปันใด บ่แห้งปันใดจะออกพลังจะออกสูตรที่3หน้าตะเขฟอร์ตี้ เห็นอ้ายเล่นแล้วอยากเล่นเลยหวยลองไปโซโล่บ่เจ้ประทามันขมปี ลองไปโซโล่บังกระทามันขมปี
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถ้าไม่อยากโซโล่ก็แย่งเขามาเลยกับลุงเอ็มเลยคนดูช่องลุงเอ็มมีแต่ผู้เก่งๆชัวแย่งเขามา
กัดคอมันเลยถ้ามันแรง
ลุงเอ็มขอเล่นนำจ้ามาเกมแรกแรงคอนเกมต่อไปไดคอมฟังนะครับคนดูเกมนี้แรงคอน โลมอ่ะ20กว่าดาวอ่ะเกมเนี้ยผมว่าหลอนแล้ว เกมต่อไปอ่ะแรงไดคอมเตรียมตัวขึ้นสนามเลย เกมนี้ตึงหน่อยดาวเยอะ เสียงเกมเบาเปล่าวะ เสียงเกมเบาไปป่ะ Thank you นัชชาสวัสดีครับนัชชา หอกแข้งโชคชะตาหอกแข้งโชคชะตา หอกแข้งโชคชะตา เสียงเกมเบาไปป่ะคนดูทำไมลูกเอ็มไม่ค่อยได้ยิน เอาว่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอโซ่ผมไม้ ผมไม้ ผมไม้ขมปี <laughs> เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว แรงคอยตามที่ยานเป็นพาราทีม มันพูดได้ดีจ้ะล่ะ ตำทำได้ ทำได้ขมปี ผมไม้ผมไม้ <laughs> โอ้ยขมขักขมแน่ขมก็ลาบก็ต้มก็น่าตะเขลุงเอ็มเกมมิ่งอย่างนี้ละพี่น้อง โอ้ยน้องเอาไปใส่ลาบต้มคือจิตแซ่บครับน้องพี่น้องเนาะ
Destroyed a tower.
หอแข้งโชคชะตายังว่านี่ครับพี่น้องหน้าตะเขฟอร์ตี้เวอร์ชันใหม่ของลุงเอ็มเกมมิ่งพี่น้องเอ้ยบ่มีไฟออกท็อปเซิร์ฟเม็ดสมกับบ่ออกมือเอ็มละสิเป็นคนออกผู้แรก
หอกแห่งโชคชะตา
เรียกยังเห็นมันแหวกแนวจะเข้ากันจะเข้ากัน รักดาวแล้วครับผมลุงเอ็มนั่นหาดาวแต่คนในเกมเนี่ยที่10 20ดาวกันแล้ว มันกับพาลุงเอ็มตึงไปน้ำที่ เมื่อมดมาหาหาดาวนึง เอาว่าขมไม้ขมไม้โอ้ยอันตีใส่กำแพงระบาดที่โพดโพยบักโม่บักแตงบักสังกระมัง300,000ยังว่าขมไม้ ขมไม้ thank you ขมไม้ ปูดเรียบร้อยขมปี
Defeated.
ขมไม้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เลือดดาแค่เยอะออกมา เจ็บกำลังไปเด้อพ่อใหญ่กำลังไปเด้อพ่อใหญ่ กำลังไปเด้อพ่อใหญ่กำลังไปเด้อ เล่นฟอเล่นได้บ่หัวหน้าได้แล้ว น้อยหนึ่ง บ่เล่นบ่เล่นครับผมบ่เล่นบ่เล่นมันเล่นยาก หน้าควานยังไปบ่รอดอยู่อย่างเดียว ผมไม้ ผมไม้ บ่ได้คมจ้อย8 โตแล้ว8 โตแล้วจะได้10 โตว่าเกมเนี้ย ฉันเกมที่เป็นเบาๆได้บานเอาเบาเติมโยเติมโยเติมโย โอ้ยอีลูเมียมันก็โพดโพยบักม่วงบักแกงว่าขมปี ขมไม้ขมปีสอง ขมไม้ขมไม้ ขมไม้ ขมไม้ขมไม้ ขมไม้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  ขมไม้ขมไม้ขมปี <laughs> 11 ตัวขมไม้ขมไม้เรียบร้อยขมปี เกมไม่แรกบ่แหกโค้งตามตำราได้พี่น้องหน้าตาเขียอุบลราชธานีของเฮาเป็นเวอร์ชันใหม่ในการออกฟอร์ตี้เด้อพี่น้องเด้อเวอร์ชันใหม่ท็อปเซิร์ฟเขาก็บ่เฮ็ดกันแต่ลุงเอ็ม เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ <laughs> สุดยอดเลยครับโอเคครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดาวฟังทองขามเด้อMVP ของหน้าตาเขนี่นะครับไอเทมใหม่ครับพี่น้องไปค้นคว้ามาหามาใหม่ก็คือฟอร์ตี้ครับปกติเขาเอิ้นฟอร์ตี้พี่น้องเด้ออย่าเบิ่ง เอนโซ8ดาว ฟีนิกซ์20 ดาวเดี๋ยวบางอย่างเกมบางหันเท่าไม่ได้เจอดาวน้อยๆนะฟีนิกซ์20 ดาว มีหน้า สูงสุด20 ดาวบางหันเขาเจอฟีนิกซ์20 ดาวตึงอยู่ฟีนิกซ์ตึงอยู่กับผ่านพ้นมาแล้วพี่น้องเด้อ20 ดาวเขากับปราบมาแล้วพี่น้อง คนดูชุดต่อไป